เจ้าของสร้างก่อนครับผมอ้าวสวัสดีครับลุงนายครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณครับ
โอ้เป็นยังไงคือ ว่าได้
ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ
สร้างแดงมาใหม่ติลุงนายครับเบิ่งนอกครับผมพี่น้อง
อีพ่อก็เฮ็ดคือเล่นมือถือนั่งอยู่หน้าบ้าน
นะครับอุ้ย นะครับโอ้ใบได้เชียง
เล่นเฟซแชทไลน์บ่สนใจการงาน
นะครับผม นับน้ำเตะน้ำแม่นี่แหละครับลูกใดนะครับ
จนว่าหนูนั่นบ่ได้กินข้าวเช้าไปโรงเรียน
ตัวนี้ลูกแรกนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็งามนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งจะเข้าหนึ่งครับผมโอ้ยหลอดจังหน่อยก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด 3 มื้อที่ผ่านมาร่วมมื้อนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ในจังหวัดอีหลีก็คือ 18
เดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะไม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องครับผมนะครับมื้อนี้นะครับมาอีกแล้วครับผมที่นะครับลุงนายฟาร์มนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ลุงนายเพิ่นนะครับเอา สร้างนะครับสร้างไง <laughs> นะครับน้องช้างเลยครับผมอู้แดงแดงใหญ่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันนะครับเนาะเอานะครับพ่อครับ เจ้าของสร้างก่อนครับผมอ้าวสวัสดีครับลุงนายครับ
ครับสวัสดีครับคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เป็นยังไงคือ ว่าได้ สร้างแดงมาใหม่ติลุงนายครับ
ครับแต่สร้างแดงมาไม่ทับ แล้วก็ละ
แล้วทับมาแล้วโอ้นี่ครับผมพี่น้องครับผมครับแม่ครับใหญ่ครับผมพี่น้องครับผมโอ้ใหญ่งามๆนะครับผสมแล้วมันว่าครับลุงนายครับ
ทับมาแล้ว ครับผสมตัว
เบิ่งนอกครับผมพี่น้อง
จริง
นะครับอุ้ยนะครับโอ้ใบได้เชียงนะครับผมนับน้ำเตะน้ำทึ่งผสมจริงมันบ่ครับลุงนายครับ
แม่ผสมจริง
ครับอุ้ยครับผสมจริงผสมพอไหนเนาะครับลุงนายครับผม
เจ้ายังกับเจ้าคุณยังไง
นะครับใส่
เจ้าคุณทรัพย์สิ
ครับผมโอ้นี่ตีในใบ
นี่นะไป
นะครับเจ้าผสมเจ้าเพิ่มทรัพย์นะครับใส่เบิ่งดูได้นะผมเบิ่งดูครับโอ้นี่ครับมีใบ
เจ้าเพิ่มทรัพย์
รับประกันให้พร้อมครับผมจาก
รับประกันจาก
สิงห์คำฟาร์ม
บลเบือ
โอ้บ่อระบือเนาะครับเนาะนะครับมีหลักฐานให้พร้อมใส่ละพันรอบพันอย่างไปครับลุงนาย
ผ่านในรอบหนึ่งแล้วรอบที่สอง
อ๋อนี่ครับพี่น้อง ครับนี่
วันที่19
โอ้นี่ครับหลักฐานมี
รอบที่สอง
ผสมเจ้าเพิ่มทรัพย์เนี่ยตาบ่ค่อยดีปานใดวันที่5นะครับเดือนกุมภาพันธ์ผ่านรอบแล้วรอบหนึ่งวันที่26นะครับผมนะครับอันนี้เพิ่นเขียนไว้อันนี้ผสมจริงเนาะพี่น้องเนาะ
สมจริงสมจริงนะ
ครับ ครับโอ้พอตัวใหญ่ตัวงาม
เรียบร้อยเรียบร้อยเขาหัวเรียบร้อยใหญ่
ครับโอ้ยงาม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 
แดง
นะครับครับว่าโธ่แม่นี่มีแต่เฟรมงามๆเลยครับผมนั่นตัวหนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่ตัวหนึงนะครับตัวนี้ก็ อีกใส่น้อยๆนะครับหน่อยลงไปจังน้อยอันนี้ใส่ใหญ่ครับผมพี่น้องครับผมสูงประมาณไหนเนาะลุงนายผมมัน400
150บวกกันละ
ครับร้อยตามสายตาผมเนาะ145 100ไปหา150ครับผมพี่น้องนะครับผมนะครับงามครับผมแข้งขาใหญ่
หาบวกอยู่
นะครับผมเป็นแม่บอกที่ดีเลยครับตัวนี้เนาะครับเนาะ
แข้งขาไม่ต้องห่วงละ
นะครับงามงามงามนะครับ
ติดบูด
ครับติดโบส
แดงเป็ด
ครับผมแดง
แดงจะเสียตา
<laughs> แดงจนแสบตาแม่นี่นะครับเนาะเอาบัดนี้งามๆจังสี่หาพี่น้องเพิ่นสนใจแหละครับลุงนายรับประกันบ่นี่รับประกันบ่
ช่วงนี้มันท่านได้ตรวจอยู่
หนึ่ง ท่านได้ตรวจคันตรวจ
ถ้าตรวจแล้วพ่อก็รับประกัน
ครับคันตรวจพ่อได้รับประกันให้
บ่ไปรุ่นอ่ะ หันบ่ไปรุ่นนะ
ครับคันเอาไปรุ่นค่ะคือผ่านรอบนึงแล้วเนาะแต่ว่าผมว่าติดแล้วเนาะลุงนายเนาะนี่
ติดแล้ว
มัน จิ้มมัน
จิมมันก็หดแล้ว
หดนี่เนาะพี่น้องครับจิ้มก็หดแล้ว
ผ่าน วันที่ 5ครบเดือนแล้ว
นะครับ ครับครับครับโอ้ยงาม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 ครับผมพี่น้องนะครับจากลุงนายฟาร์มครับผมพี่น้องครับผมเอาเปิดเท่าไหร่ครับลุงนายครับนี่แม่งามงามหาพี่น้องเพิ่นสนใจครับ
ว่าไว้15นี่ละ
โอ้ว่าไว้ 15 15นี่คือ150คะแนนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม150,000ต่อรองได้ว่าสั้นนะครับพี่น้องเนาะแม่นี่สวยครับผมพี่น้องงามงามงามดี
ต่อรองได้ นอกปานว่าเถอะ
อุ้ยป่านงัวเถอะครับผมแล้วก็เชื่องครับอยู่ใกล้ๆได้เข้าใกล้จับได้ใบได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับนะนี่ผมไทย เข้าใกล้ๆให้พี่น้องเบิ้งนะครับพี่น้องเนาะเอาเบิ้งทางด้านหน้ามันจักหน่อยนะครับให้พี่น้องเบิ้งจักหน่อยนี่ครับ นี่ครับเอาเราแม่นี่แหละครับลุงนายแม่นี่ท้องไปนี่ครับ
ท้องแล้วได้4-5 เดือนแล้วนั่น
แม่นี่5 เดือนกว่า นะครับ4-5 เดือนกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ปีศาจแดง
โอ้ผสมปีศาจแดงรับประกันท้องคือกันไหมครับ
ย่างเงิน
ครับแม่นี่ก็รับประกันเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่นี่สีเพิ่มหน่อยลงมาจากน้อยนะครับ
ตัวนี้ว่าแพงดอกนะ
แม่ ครับแม่นี่บ่แพงบ่แพงนี่เท่าไหร่เนาะครับลูกนายแม่นี่ครับ
59 5
เอา59 5โอ้เอาพี่น้องอยากได้ง่วงงามๆอยู่ที่ฟาร์มลุงนายเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับสวยๆครับผมอ่ะผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง งามๆนะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นย่านหมู่นะครับ เห็นหมู่ใกล้ๆมา หลามา นะครับงามๆพี่น้องอุ้ยนะครับ
หูหูว่าได้หูหู
หู ไงซ้ำสร้างนะครับพี่น้องนะครับอุ้ยมาอีหล่ามานะครับตื่นกล่องเนี่ยจังหน่อยโอ้ยงามพี่น้องอ้าวเบื้องด้านหน้าครับผมพี่น้องครับนะครับ งัวแม่นี่งามครับลูกที่ใดเนาะนี่ลูกไหนเนาะในท้องนี่ครับ
ลูกสองในท้องสองในท้อง
ประมาณ โอ้นะครับลูกสองในท้องนะครับเป็นงัวมีเขาเนี่ยจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาไหมนะครับโอ้ยงามงามงามพี่น้องครับผม แม่นี่แหละครับลูกใดนะครับ
นี่ลูกแรกในท้อง
ตัวนี้ลูกแรกนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็งามนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งจะเข้าหนึ่งครับผมโอ้ยหลอดจังหน่อยก่อน นะครับแม่นี่ก็งามโอ้นะครับลุงนายฟาร์มครับผมพี่น้องนะครับมีแต่แดงๆทั้งนั้นครับผมนะครับเพิ่นจัดสรรมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับง่วงงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งแม่นี่รับประกันทองแม่นี่สูงประมาณ130กว่า
8
38ถึง40เนาะครับเนาะนะครับแม่นี่ก็งามครับผมพี่น้องครับครับอุ้ยนะครับผมพี่น้องท้องแล้วนะครับแม่นี่รับประกันท้อง
กันแล้วต้องรับประกันแล้ว
นะครับ เอาอีหล่าเบิ้งข้างๆเนี่ย
ผ่านการตรวจแล้ว
ครับผ่านการตรวจแล้วนะครับอุ้ยเงี้ยวๆนะครับผมพี่น้องครับแม่นี่ รับประกันท้องนะครับแม่นี่อยู่ที่59คะแนนว่าสั่นนะครับลุงนายว่าครับสนอกสนใจพี่น้องอยากได้นะครับผมติดต่อมาเบอร์ยังเนาะครับลุงนายครับผมบอกเบอร์นะครับ
086
086
23
23
6195
995เอ้าผมสิขึ้น
ติดต่อได้24 ชั่วโมง
<laughs> ติดต่อได้24ชั่วโมงว่าสั่นครับผมพี่น้องครับ เพิ่นมีทั้งงัวทั้งควายเนาะครับเนาะมีหอดหมูครับผมพี่น้องอยู่นี่นะครับผมเดี๋ยวมื้อใดเพิ่นเปิด ราคาของควายเดี๋ยว ผมสิมาไทยให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับมีงัวนะครับสองแม่งามๆครับผมพี่น้องราคานะครับผมพี่น้องตามน้ำตามเนื้อนะครับตัวนี้นะครับทอง5 เดือนกว่าแม่นบ่ลุงนาย
แมนแมนแมน
ครับ 5 เดือนกว่าครับผม59,500นะครับราคาต่อรองกันได้ว่าสั้นลุงนายว่าครับตัวนี้นะครับอุ้ยนะครับผมแม่ใหญ่ๆนะครับอ้าวหลอดเบิ่งจังหน่อยเบิ่งครับพี่น้องครับใหญ่นะครับสูงร้อยประมาณนะครับ47บวกเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมในสายตาผมคาดการไว้พี่น้องเบิ่งครับใหญ่ๆเครื่องบดนะครับงามอีหลีครับผมนำไตนำเทิงงัวแม่นี่นะครับที่ลุงนายฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อครับสนอกสนใจอยากได้งัวงามๆนะครับผมอยากได้งัว ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเนาะ ต้องที่ลุงนายฟาร์มครับผมพี่น้องอันนี้ผสมแล้วนะครับผสมโค้มโตเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเป็นรับประกันทุกตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้อง บ่มั่นใจมาตรวจท้องเอาได้เนาะพี่น้องเนาะแม่นี่ผ่านแล้ว1รอบนะครับผมรอบ2อีกบ่กี่มือนะครับผมกสิตรวจท้องได้นะครับพี่น้องสนใจอยากเอาไปรุ่นนะครับกลับมาต่อรองได้อยากเอาไป เสียงเบิงกลับมาต่อรองได้หรือตัวนี้รับประกันท้อง 100% นะครับตัวนี้คือ ตรวจเรียบร้อยแล้วว่าสั้นเนาะนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมเพิ่งผ่านรอบเด้อพี่น้องเด้องามๆครับผมนะครับผมที่ลุงนายฟาร์มพี่น้องอุ้ยนะครับผมสร้างแดงสร้างแดงนะครับเนาะพี่น้องครับผมงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับงวด2ตัวนะครับผมพี่น้องเบิ่งครับอุ้ยเนาะสุดยอดสุดยอดมากเลยครับผมอ้าวพี่น้องครับผมสิขึ้นเบอร์ไว้ให้พี่ให้น้องโทรมาถามลุงนายกันแล้วกันนะครับเนาะโอ้เราคุยโทรศัพท์อยู่อ้าว ฝากไว้ซ้ำนี้กันแล้วกันพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอยากบ่อยากพลาดนะครับในคลิปต่อไปนะครับผมพี่น้องก็กดกระดิ่งไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งง่วงงามๆเบิ่งกินหญ้าพี่น้องเว้ยนะครับเบิ่งจังซี่นะครับผมตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นรับประกันให้ครับผมพี่น้องเห็นลูกนายว่ารับประกันนะครับตำหนิทุกตำหนินะครับสวงสุดหางดอกนะครับหัวดางนะครับผมขาทกขาถอนลูกนายเรารับประกันให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมตัวนี้นะครับแม่สร้างแดงนี่ ผมอีกรอบหน้านะครับ เบิ่งในใบวันที่19นะครับพี่น้องนะครับตรวจท้องแล้วนะครับหรือว่าพี่น้องอยากเอาไปรุ่นเอาไปตรวจท้องเบื้องก้อนก็ได้นะครับที่ลุงนายฟาร์มเอาฝากกับพี่น้องไว้สำนีก็แล้วกันอุ้ยงามงามพี่น้องเนาะเห็นแล้วอ่อนซ้อนหลายเอาแค่นี้เด้อลุงนายเด้อนะครับผมมีอย่างโทรมาหาลุงนายได้ครับผมอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ